ตุ่มสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามากินข้าวค่ะนะคะ วันนี้เราจะมากินนะคะ เอิ้นว่าแหนมนะคะ นี่นะคะ แต่เป็นนะคะ แบบบ่ทันได้เฮ็ดสุกเนาะจ้ะนะคะ มากินนำกันเลยเด้อจ้า เปิดเบิ่งข้าวฮ้อนๆ จ้ะ มีพริกให้ด้วยนะคะ อันนี้อะค่ะ นี่ อันนี้คือใบตองเนาะค่ะ วิธีการกิน ต้องขอประทานอภัยสำหรับใครไม่ทานดิบด้วยนะคะ ค่ะ ประทานอภัยด้วยค่ะ นี่ค่ะนะคะ จะเป็นแหนม แหนมแบบแซ่บ เปิดเบิ่งข้างในกันเลยจ้า น่ากินมากเลย เห็นไหมจ้ะ พอดีกินจ้ะ กินกับข้าวฮ้อนๆ เป่าก่อนเพราะมันร้อนมาก กลับมาจากหม่องเฮ็ดงานแล้วค่ะนะคะ จะมากินแหนม ต้องกินกับพริกด้วยจ้ะ แหนมต้องกับพริกนะคะ บ่เห็นแหนมหรอ จ้ะ อยากจะบอกว่า อร่อย อร่อยมากๆ แหนมก็เป็นแล้วนะคะ พริกกะสด เข้ากันฮ้อน เข้ากันมากเลยจ้ะ พริกนี่ต้องหักก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกินหลายๆ คำ แล้ว ว้าว มันก็ทำเลยค่ะ